พบกับแนนอีกแล้วนะคะ พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะยกสูงนะคะ DBL Sport นะคะ Ranger นะคะคันนี้นะคะ มาชมกันว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้า FORD ค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ เปิดกว้างเลยค่ะ มันเป็นกระจังหน้า Raptor โดยเฉพาะนะคะ เพื่อระบายอากาศนะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะคะ สีขาวค่ะ แล้วตามมาด้วยกันชนหน้านะคะกันชนหน้าจะเป็นกันชนหน้าของ Raptor ค่ะ อันนี้แบบดุๆเลยนะคะตีโป่งให้เราเลยนะคะ แบบนี้สไตล์ของเขาอยากได้หล่อๆ เราก็จัดให้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครอบไฟหน้าค่ะของ Ranger นะคะ ค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะของเราก็จะเป็นซุ้มล้อแบบเรียบนะคะ ตัวนี้จะขนาดประมาณ 6 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับแม็กนะคะขอบ 18 นะคะ ตัวนี้แม็กจะเป็นแวมไพร์นะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ ตามใจนะคะที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ยางนะคะจะเป็นยาง all terrain ค่ะ ยี่ห้อของเขาจะเป็นของดีเซนตินะคะ ยางเป็นยาง AT ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเบ้านะคะ เบ้ารองมือค่ะ มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ เพิ่มให้ลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของท้ายกระบะของเรานี่แบบเท่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว roll bar Hamer นะคะ ปืนกลนะคะ มาพร้อมกับไฟดวงที่ 3 นะคะ ไฟเบรกค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ของเราตัวนี้เลย เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นตัวสติกเกอร์คำว่า Raptor นะคะ ที่ให้ดูโหดมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้มาในส่วนของด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็น ครอบกระบะท้ายคำว่า Ford นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ค่ะ ครอบไปเลยนะคะ เพื่อให้ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไฟครอบไฟท้ายด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถชมรอบคันได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะ พิเศษมีทั้งส่วนลดดอกเบี้ย 0% แล้วชุดแต่งรอบคันนะคะ แต่งแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาพบกับแนนได้เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาติดต่อแนนตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะ หรือเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูมฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย